سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็น ศาสนทูตของเรา และเป็นผู้ที่ได้รับวะฮยุน ได้รับวะฮี องค์การจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีได้กล่าวไว้ ถึงประเภท ของมนุษย์ ที่อยู่ในดุนยานี้ ไว้ รัดกุม และเป็นประโยชน์ต่อเราในฐานะผู้ศรัทธา หะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี และอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัด ซึ่ง เชคอัลบานีได้เอาหะดีษบทนี้ไปไว้ใน ซะฮีฮ์ญามิอ์ติรมิซี อิหม่ามติรมิซีได้กล่าวว่าฮาซาหะดีซุนฮะซันุนซะฮีฮุน หะดีษบทนี้อยู่ในระดับฮะซันซะฮีฮ์ เป็นหะดีษที่ เล่าจากอบีกับชะอันนามารี อันนะฮูกาล อันนะฮูซะมิอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลอบีกับชะอันนามารีได้บอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว ประโยคดังต่อไปนี้ อินนามัดดุนยาลีอัรบะอะตินะฟะริน ในรายงานอื่นใช้กันว่า มาซาลุฮาซิฮิลอุมมะ กะมาซาลีอัรบะอะตินะฟาริน อุปมา อุมมะของประชาชาตินี้อุปไมยดังคนสี่ประเภท หรือในสำนวนของอิหม่ามติรมิซีและในสำนวนของอิหม่ามอะห์มัดใช้คำว่าอินนามัดดุนยา ลิอัรบะอะตินะฟาริน แท้จริงดุนยานั้น มันสำหรับ คนสี่ประเภทนี้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ ในสี่ประเภทนี้เนี่ย มีประเภทที่ดีที่สุด มีกลุ่มที่หะดีษใช้คำว่าอัฟดอลุลมานาซิล แปลว่าอยู่ในสถานะตำแหน่งที่ประเสริฐที่สุดณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในสี่กลุ่มเนี้ย มีหนึ่งที่ อัคบะซุลมานาซิล แปลว่าอยู่ในสถานะที่แย่ที่สุดที่เลวที่สุด ส่วนอีกสอง จะตาม กลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สองนี้ ทีนี้ หะดีษบทนี้เป็นกระจกบานใหญ่ ที่จะสะท้อน ทำให้เราเห็นตัวตนของเราว่าเรา ในขณะปัจจุบัน อยู่ในกลุ่มใด ของสี่กลุ่มที่นบีได้กล่าวให้เราฟัง ถ้าใครอยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดแล้วมาชาอัลลอฮ์รักษามันให้ดี ประคองมันให้ดี ประคองสถานะนี้ไปจนถึงวันที่ท่านไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนี่เป็นอัฟดอลุลมานาซิล นี่เป็นฐานันดรที่สูงที่สุดที่ดีที่สุดนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าใคร ดันไปตรงกับอัคบัสมานาซิลแปลว่าสถานะหรือ สิ่งที่เป็นอะไรครับฐานันดรที่แย่ที่สุดที่ต่ำที่สุด ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเพราะถ้าไปไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพดังกล่าวเราแย่แน่ คำถามคือสี่กลุ่มนี้เป็นอย่างไร พี่น้องลองฟังหะดีษบทนี้ อินนามัดดุนยาลิอัรบะอะตินาฟริน ดุนยาเนี่ย มีสำหรับคนสี่ประเภทนี้ อับดิน รอซักฮุลลอฮุมาลันวะอิลมัน ฟยัตตะกีฟีฮิร็อบบะ วะยะซิลุฟีฮิเราะฮิมะ วะยะอ์ละมุลิลลาฮิฟีฮิฮักกะ ฟะฮาซา บิอัฟฎอลิอัลมานาซิล นบีเริ่มต้นด้วยคนที่ดีที่สุดกลุ่มคนที่ดีที่สุดนบีบอกว่าคนกลุ่มแรกเนี่ยมันรอซักฮุลลอฮุมาลันวะอิลมัน คนที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกี ทั้งในแง่ทรัพย์สินและความรู้กับเขา คนที่ได้มีความรู้นี่ก็ถือว่าได้ริสกีจากอัลลอฮ์นะ เพราะความรู้เนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่มาก คนกลุ่มแรกเนี่ยอัลลอฮ์ให้ความเมตตาได้ทั้งทรัพย์สินแปลว่าเป็นคนร่ำรวย และมีความรู้ เรียกว่ากานี กานียุนอาลิมุน คนกลุ่มแรกเนี่ยกานียุนอาลิม เป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มีความรู้ด้วย เขาทำยังไงกับ อิลมูและความรู้ของเขา ฟายัตตะกีฟีฮิรับบะ สิฟะข้อที่หนึ่งของชายคนนี้ เขา ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์ได้ประทานเป็นริสกีให้กับเขา เขาใช้ทรัพย์สินของเขาไป โดยระมัดระวังและ อยู่บนฐานของการยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยัตตะกีฟีฮิรับบะ วะยะซิลูฟีฮิรอฮิมะ เขาใช้ทรัพย์สินที่เขามีอยู่ ไปเป็นประโยชน์ต่อเครือญาติของเขาในแง่ของการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติทั้งหลาย ช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ใน แวดวงที่เป็นเครือญาติของเขา รอซูลุลลอฮ์เนี่ย ให้มองคนใกล้ก่อน ว่าในหมู่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเนี่ยมีใครยากจนแร้นแค้นไหมถ้ามีแล้วเราเป็นคนที่มีริสกีมากมายเนี่ยดูเขาเป็นต้นๆก่อน ช่วยเหลือเขา อันนี้เป็นหนึ่งในยาซินรอฮิม นี่คือลักษณะที่สอง เขาใช้อะไรครับ ฟายาซิลูฟีฮิรอฮิมะ เขาใช้ทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ให้มากับเขา ความมั่งมีมั่งคั่งของเขาไปในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางเครือญาติ วะยะละมูลิลลาฮิฟีฮิฮักกอ ประการต่อมา เขารู้ถึงสิทธิของอัลลอฮ์ตะอาลาที่พึงมีและพึงปฏิบัติที่เขาจะต้องให้กับอัลลอฮ์ตะอาลาในทรัพย์สินและความรู้ที่เขามี เมื่ออัลลอฮ์ให้ริสกีกับเขาแล้วเนี่ยเขาใช้ทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮ์หรือไม่ สิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติในเรื่องศาสนาเช่นซะกาต หรือแม้กระทั่งในเรื่องการทำซอดากอฮ์การให้การช่วยเหลือต่อเรื่องของศาสนาเนี่ยเราทำไหม ถ้าใครก็ตามอยู่ในคุณสมบัติของคนกลุ่มแรก ยัตตะกีฟีฮิร็อบบะ ยะซิลุฟีฮิเราะฮิมะ ยะอะละมุลิลลาฮิฟีฮิฮักกะนบีบอกใครก็ตามที่มีทั้งอิลมูมีทั้งมาลมีทั้งความร่ำรวยและมีทรัพย์สินและเขาใช้ไปในหนทางนี้เนี่ย ฟะฮาซาบิอัฟดอลิลมานาซิลนบีบอกนี่คือคนที่อยู่ในสถานะที่สูงที่สุดที่ประเสริฐที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือกลุ่มที่หนึ่ง วะอับดิน รอซะกะฮุลลอฮุ อิลมัน วะลัมยัรซุกฮุมาลัน คนที่สองเนี่ยอัลลอฮ์ให้เขามีความรู้ แต่ไม่ได้ให้เขามีทรัพย์ ฟะฮุวะซอดิกุนนียะยะกูล ลาอันนะลีมาลัน ละอามิลตุบิอามัลิฟุลานิน ฟะฮุวะบินียะติฮิฟะอัจรุฮุมาซะวะ คนกลุ่มที่สองเนี่ยอัลลอฮ์ให้ความรู้ แต่ไม่ได้ทรัพย์ เป็นอาลิมุนฟะกีร เป็นคนรู้ที่ยากจน แต่เขามีจิตใจ เขาบอกกับตัวเองของเขา ด้วยกับซอดิกุนนียะ มีความสัตย์จริงในเจตนารมณ์ว่าเราอันนลีมาลันหากว่าฉันเป็นคนที่มีทรัพย์สินเหมือนคนแรกแล้วเราก็ละอามิลตูบิอามาลีฟูลานฉันก็จะทำเหมือนที่คนนั้นเขาทำแปลว่าฉันก็จะบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ให้ในสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันจะทำในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายที่ศาสนาได้บอกไว้ด้วยทรัพย์สินของฉันที่อัลลอฮ์ได้ให้กับฉันนบีบอกฟะบินียะติฮี ด้วยกับการตั้งเจตนาของเขาที่แท้จริงนั้นฟะอัจรุฮุมาสวะ ผลบุญที่จะได้เขาทั้งสองเท่ากันซุบฮานัลลอฮ์ ทั้งสองเท่ากัน ท่านชัยคุลอิสลามตัยมียะห์ได้อธิบายได้บอกกับเราน่าสนใจ มันนะวัลค็อยรใครก็ตามที่ตั้งใจที่จะทำความดี วะอามิลามินฮูมักดูรอแต่ว่าทำได้บางส่วนเท่านั้นทำไม่หมด วะอาญะซะอันอิกมาลีไม่สามารถทำให้มันสมบูรณ์ได้ กานะละฮูอัจรุอามิลินท่านได้บอกว่าคนคนนี้ได้ผลบุญเท่ากับผู้ที่ได้ทำมันซุบฮานัลลอฮ์ นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเรา อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้โอกาสแปลว่าคนที่ไม่มีโอกาสทำแต่เนียดว่าถ้าฉันมีโอกาสฉันมีริสกีที่มากเหมือนเขาแล้วเราก็ฉันจะทำเยี่ยงเขานบีบอกว่าด้วยเนียดที่บริสุทธิ์ดังกล่าวนี้ฟะอัจรุฮุมาสวา ความดีของทั้งสองรางวัลอัลลอฮ์จะให้จากคนทั้งสองนี้เท่ากัน อุลามะได้ให้คำอธิบายคำว่าสวะในที่นี้แปลว่าอะไร หนึ่งในความหมายคือฐานแห่งการได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์นั้นได้เหมือนกัน แต่จะเท่ากันหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งเพราะอีกคนหนึ่งตั้งใจแต่อีกคนหนึ่งได้ทำแต่เขาได้รับสิ่งที่เป็นการตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยกับการเจตนาของเขาในการที่จะทำสิ่งที่เป็นความดี นี่คือคนกลุ่มที่สอง คนกลุ่มที่สามล่ะ วะอับดิน รอซะกะฮุลลอฮุมาลัน วะลัมยารซุกฮุอิลมัน คนที่สามเนี่ย อัลลอฮ์ให้ริสกี รวย แต่ไม่ได้ให้ความรู้ แปลว่ากานียุนฮะจาฮิล เป็นคนรวยที่ไม่รู้ ฟะลายัตตะกีฟีฮิร็อบบะ วะลายะซิลุฟีฮิเราะฮิมะ วะลา ยะมัลลิลลาฮิฮักกอ ตรงกันข้ามเลย เขา อัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินแต่ไม่ได้ให้ความรู้ ในหะดีษบอกเนี่ย เขาใช้อะไรครับยักบิตุฟีมาลิฮิบิฆอยริอิลมิน ใช้จ่ายไปในหนทางที่ไม่ได้อยู่บนหนทางของอัลอิสลาม ใช้จ่ายไปโดยไม่สนใจ แล้วก็ไม่ได้ให้สิทธิกับอัลลอฮ์ไม่ใช้ไปในการเชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติ และไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นตามหลักการใช้สุรุ่ยสุร่ายสำเริงสำราญใช้ไปเพื่อความผาสุกแห่งชีวิตของเขานบีบอกว่า สำหรับฟาฮาซาบิอัคบาซิลมานาซิล คนประเภทนี้คือคนที่แย่ที่สุดเลวที่สุด แทนที่เขาจะไม่ได้รับประโยชน์เขาอาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากความรู้เพราะเขาไม่ได้แต่อัลลอฮ์ให้โอกาสริสกีเขาเนี่ย เขาน่าจะใช้โอกาสในการที่อัลลอฮ์ให้ริสกีนั้นทำสิ่งที่เป็นความดี แต่ว่าเขากลับอะไรครับยักบิตุฟีมาลิฮิบิฆอยริอิลม์ ใช้จ่ายทรัพย์สินไปโดยที่ปราศจากความรู้ปราศจากสิ่งที่เป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ลายัตตะกีฟีฮิร็อบบะ วะลายะซิลุฟีฮิเราะฮิมะ ไม่ได้ใช้มันไปในหนทางทำให้เกิดการตักวาไม่ได้ใช้มันเป็นประโยชน์ในการเชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติและไม่ได้ให้สิทธิ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีบอกว่า ฮาซาบิอักบาดิลมานาซิลนี่คือคนที่แย่ที่สุด ดูคนสุดท้าย อับดิน ลัมยารซุกฮุมาลันวะลาอิลมัน คนสุดท้ายเนี่ยเป็นคนอะไรครับเป็นคนฟะกีรญาฮิล แปลว่าตังก็ไม่มี รู้ก็ไม่รู้ นะ คนสุดท้ายเนี่ย ลัมยารซุกฮุมาลันวะลาอิลมันอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ทั้งทรัพย์สินและความรู้กับเขาเลย แต่เขาเนี่ย ฟะฮุวยะกูลแต่เขากลับกล่าวว่ายังไง เราอันนะลีมาลัน ละอามิลตุ บิอามัลิฟุลาน ฟะฮุวะบินียะติฮิฟะวิซรุฮุมาสวะ ไอคนที่ไม่มีทั้งความรู้ไม่มีทั้งสตังเนี่ยไปเห็นคนร่ำรวยที่ขาดความรู้แล้วใช้ใช้เงินไปในความสุขในชีวิต ใช้เงินไปกับความผาสุกในชีวิตไปแลกกับสิ่งที่เป็นของฮารามทำทุกอย่างที่สนองตอบตัวเองตัวเองไม่มีโอกาสทำแต่นึกว่าถ้าฉันมีริสกีอัลลอฮ์ให้ฉันร่ำรวยแล้วก็ฉันจะทำเหมือนไอ้ขัวนี่แหละ แค่มันเนียดอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าฟาบินียะติฮิฟาวิซรุฮุมาซะวะ แค่เนียดว่าจะทำเหมือนกับไอ้คนก่อนคนที่สามเนี่ยที่ถือว่าเป็นคนที่เลวที่สุดเนี่ยนบีบอกว่าไอ้คนสุดท้ายเนี่ยกับไอ้คนที่สามเป็นยังไง ความผิดเท่ากัน นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก วันนี้เราถามตัวเราเองว่า เราอยู่ในคนกลุ่มไหน คนกลุ่มแรก กอนียุนอาลิม คนร่ำรวยที่มีความรู้แล้วปฏิบัติในสิ่งที่เป็นฮักเป็นสิทธิในเรื่องของความรู้และทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนคนที่สองอาลิมุลฟะกีร คนรวยเอ่อคนคนมีความรู้แต่ยากจน แต่ตั้งใจว่าถ้ารวยเมื่อไหร่จะทำเหมือนไอ้คนที่หนึ่ง อัลลอฮ์บอกคนที่สองนี้กับคนที่หนึ่งเท่ากันในเรื่องความดีที่อัลลอฮ์จะให้ ส่วนคนที่สามเป็นคนกานียุนจาฮิล เป็นคนร่ำรวยแต่ไม่มีความรู้ศาสนา แต่พฤติกรรมเขาก็ใช้เงินไปบนหนทางที่สำมะเลเทเมาที่ไม่อยู่บนหลักการของศาสนา นบีบอกว่าไอ้คนที่สามนี่อักบัสมานาซิล เป็นคนที่แย่ที่สุดที่เลวที่สุด คนที่สี่ ฟะกีรจาฮิล ทั้งยากจนด้วยแล้วก็ไม่รู้ศาสนาด้วย แทนที่จะตั้งใจให้เหมือนคนแรกว่าถ้าฉันรู้หรือฉันอาเลมฉันมีสตังค์ฉันจะได้ทำความดีไม่ กลับบอกว่าถ้าฉันรวยเมื่อไรแล้วก็ฉันจะย้ำเปรเหมือนไอ้คนที่มันเป็นตัวอย่างฉันมามันใช้ชีวิตมีความสุขเหลือเกินใช้ไปในหนทางเป็นมะซียัตสนองตอบอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองและฉันมีฉันจะเหมือนเขาฉันอยากจะทำเหมือนเขานบีบอกไอ้คนสองคนนี้ฟาวิซุรุฮุมาสวา ความชั่วผลที่เกิดขึ้นกับคนทั้งสองเท่ากัน นี่คือสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา เราอย่านึกว่า แม้เพียงสิ่งที่เรานึก มันจะไม่ส่งผล ในสิ่งที่เป็นเป็นอะไรครับเป็นรางวัลในการตอบแทนหรือผลลบที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ จริงๆหะดีษบทนี้มีคำอธิบายหลายมิติมากหลายมิติมาก เขาบอกจริงๆแล้วคนเหล่านี้ไม่ใช่นึกอย่างเดียวแต่เขากล่าวกับตัวเองไอ้การกล่าวเหล่านี้เป็นการกระทำแล้ว เพียงแต่การกระทำของเขามันไม่สำเร็จเท่านั้นเองแปลว่าเมื่อเขาเริ่มกระทำอัลลอฮ์จึงกำหนดให้เขาได้รับผลตามสิ่งที่เขาตั้งใจและกระทำมันถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยคำพูดก็ตาม งั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับ ขอให้เรานั้นได้ ใช้ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่มันตรวจสอบตัวเราเองว่า วันนี้เนี่ยเราอยู่ในคนกลุ่มไหนทั้งสี่กลุ่มนี้ ถ้าเราอยู่ในคนกลุ่มที่หนึ่งที่ถือว่าเป็นอัฟดอลุลมานาซิล ประคองและรักษามัน จนกระทั่งถึงวันที่เราไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะรอซูลุลลอฮ์ยืนยันว่านี่คือคนที่ดีที่สุดแต่ถ้าเราเป็นคนที่สอง ก็แปลว่าสถานะของเรากับคนที่หนึ่งนั้นไม่ไกลกัน พยายาม ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสทำดีแต่ขอให้เราตั้งใจทำนบีบอกว่าใครก็ตามที่ตั้งใจในการทำความดี เหมือนกรณีที่เรา ล้มตัวลงนอนแล้วตั้งใจอยากจะตื่นละหมาดตะฮัจญุด แต่เรา ไม่ได้ตื่น ด้วยเหตุอะไรก็ตาม ผลบุญเท่ากับเราเป็นผู้ที่ตื่นละหมาด คนที่เนียด ออกไปสมรภูมิรบตั้งใจจะออกไป แต่ตายบนที่นอนเขาได้รางวัลชะฮีด เหล่านี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้โอกาสกับเราในฐานะบ่าว ในการที่จะให้เราตั้งใจในสิ่งที่เป็นคุณความดี ในทางกลับกันเราต้องออกห่างแม้กระทั่งการนึกคิดที่จะทำชั่ว ต้องออกห่าง แม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในใจของเรา ออกห่างในสิ่งที่เราจะเปรยหรือพูดออกมากับตัวเองหรือใครก็ตามว่าเราจะทำสิ่งที่เป็นความชั่วเพราะนั่นหมายถึงเราได้เริ่มกระทำแล้ว และนั่นหมายถึงสิ่งนั้นถูกบันทึกแล้วนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นอยู่ในปวงบ่าว ที่พระองค์ได้จัดลำดับ ให้อยู่ในปวงบ่าวที่ดีที่สุดสำหรับพระองค์แล้วก็ขอให้เราหมั่นตรวจสอบตัวเราเอง การตรวจสอบการมุฮาซะบะตุนนัฟส์การตรวจสอบตัวเราเองนั้นถือว่าเป็นสาระสำคัญสังคมปัจจุบันที่มันไม่ค่อยมีการพัฒนาสักเท่าไหร่เพราะเราเน้นไปตรวจคนอื่น แต่เราลืมที่จะตรวจตัวเราเองถ้าเราทุกคนหมั่นตรวจตัวเองปรับปรุงแก้ไขตัวเองสังคมจะถูกยกขึ้นโดยปริยายเพราะทุกคนจะพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าทุกคนมุ่งที่จะดูแต่คนอื่นแล้วลืมดูตัวเองทุกคนจะดูแต่คนอื่นกระบวนการปรับปรุงพัฒนาแก้ไขจะไม่เกิดขึ้นเพราะมันจะไม่มีใครเปลี่ยนแปลงจ้องที่อยู่ว่าไอ้คนอื่นจะเปลี่ยนหรือยัง ฉะนั้นขอให้เราเริ่มต้นจากตัวเรา พยายามควบคุมแม้กระทั่งสิ่งที่เรานึก คำพูดและการกระทำของเราให้อยู่บนหลักการของอัลเลาะห์ตะอาลาไปจนกระทั่งวันที่เรากลับไปพบกับพระองค์อินชาอัลลอฮ์เราจะได้เป็นหนึ่งในบ่าวที่พระองค์ทรงโปรดปรานและเป็นบ่าวที่ประเสริฐที่สุดณพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนะมินกุลิดัมฟะอัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
الله أكبر ولا حول.